สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับผม พอดีมีโอกาส ปั่นจักรยานนะครับ ผ่านมาทาง ถนนนะครับเลียบทะเลนะครับ ตรง นี่ครับสำนักงานธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับด้านโน้นก็จะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับผม นี้ก็จะพาชมบรรยากาศป่าในเมืองนะครับ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าชายเลนเพื่อการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ นะครับ มีโอกาส ผ่านมานะครับ จะอัปเดต ให้ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ไม่มีโอกาสได้มา ท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีนะครับ ได้รับชมนะครับผม นี่ก็จะเป็นโครงการปลูกป่าชายเลน นะครับ ขององค์การบริหารส่วน จังหวัดชลบุรีนะครับหรือว่าอบจ.ชลบุรีนะครับ นะครับผมซึ่ง โครงการนี้นะครับก็ อยู่ภายใต้การดูแลของ ศูนย์บริหารจัดการ ทรัพยากรป่าชายเลนจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่ครับ เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับของจังหวัดชลบุรีนะครับผม ก็จะเป็นสายใยในป่าชายเลน นะครับนี่ตอนนี้ป่าในเมืองนะครับก็จะเปิดบริการทุกวัน เวลา ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผม เปิดบริการให้ ประชาชนนักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชมนะครับ นี้ก็จะเป็นแผนผัง ป่าในเมืองนะครับจังหวัดชลบุรี นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเริ่มทางเข้านะครับเดินเข้าไปไปซ้ายก็ได้ไปขวาก็ได้ นะครับผมระยะทางทั้งหมดประมาณ สองพันสามร้อย เมตรนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาชมครับผม วันนี้น้ำขึ้นนะครับน้ำขึ้น น้ำเต็มเลย พาชมบรรยากาศครับ สองพันสามร้อย เมตรก็ สองจุดสาม กิโลนะครับผมเกือบสามโลนะครับ เดินออกกำลังกายก็ พอสมควรครับ นี่ครับ พอเข้ามาก็ออกซ้ายก็ได้ นะครับพอเข้ามาก็ไปทางซ้ายนะครับไปทางซ้าย หรือมาทางขวา นะครับผม เดี๋ยวผมพาเดินทางขวาครับ นี่ครับบรรยากาศน้ำขึ้น นี่ครับ นี่ครับ ขวาก็จะมีสะพานเดินนะครับเดิน สุดอ้อมไปนะครับแล้วก็จะมีสะพานพาเดินเข้าไปในป่า แล้วก็ไปโผล่ ทะเลอีกฝั่งด้านนู้นนะครับ สวยงามนะครับผม เหมาะสำหรับการ เดินออกกำลังกาย ชมธรรมชาติ นะครับชมนกชมปลา นะครับถ่ายรูป นะครับบรรยากาศตอนเช้า ตอนเย็นนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ไม่ไม่ไม่พาเดินไกลนะครับผมเนื่องจากว่า ชุดปั่นนะครับ ชุดปั่นรองเท้าปั่นไม่สะดวกในการเดินนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะมาทำคลิปยาวๆหรือมาไลฟ์สดให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ชมนะครับ ที่ป่าในเมืองแห่งนี้นะครับ นี่ครับน้ำขึ้น ฝั่งนู้นก็จะมีศาลาที่พักนะครับ นะครับ ก็จะมีศาลาที่พัก เป็นระยะระยะนะครับให้พี่น้องประชาชนได้พัก ผ่อนนะครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ขณะนี้ก็ประมาณ แปดโมงสิบห้า นาที นะครับ ภารกิจปั่นยังไม่จบนะครับผมพอดีผ่านมาเลยมาแวะอัปเดตคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมนะครับ หลังจากนี้ก็จะปั่นต่อนะครับจบภารกิจก็ประมาณ เก้าโมง นะครับผม นี่ครับ นี่ครับน้ำขึ้นครับ น้ำขึ้น นะครับมีนก ธรรมชาติมีปลา นะครับเป็นป่าชายเลนนะครับผม ต้นไม้ขึ้นสวยงาม นะครับที่เห็นหลังคานู่นก็จะเป็นอบจ.ชลบุรีนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ นี่ครับเดินทะลุ นะครับ ก่อนสะพานนี้จะผุนะครับตัวนี้เป็นสะพานทำใหม่ นะครับเป็นสะพานทำใหม่ ครับ จะเป็นแหล่งอนุรักษ์พ่อแม่พันธุ์ปูทะเล สวยงามครับ นะครับพามาชมครับ เสียงเดินเสียงเดินจะดังนิดหนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นรองเท้าปั่นนะครับ เป็นรองเท้าคีตสำหรับปั่นจักรยานนะครับ ครับพาชมบรรยากาศนะครับผม นะครับ บรรยากาศดีมาก เหมาะสำหรับการเดินนะครับ ช่วงเช้าๆออกกำลังกายนะครับผมระยะทางประมาณ สองจุดสาม กิโล ตอนเช้าตอนเย็นนะครับถ้ามาเดินทุกวัน ก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีนะครับเนื่องจากว่ามี ธรรมชาติ ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติให้ได้ชมด้วยในขณะออกกำลังกายนะครับ เหมาะสำหรับการเดินมากครับ ตอนเย็นๆตอนเช้าๆนะครับ ประชาชนก็จะเยอะ ที่ผมมานี่แปดโมงนี่ถือว่าสายแล้วนะครับ แปดโมงครึ่งนี่ถือว่าสายแล้ว ประชาชนจะมาเดินช่วงเช้าๆนะครับตีห้าหกโมง เจ็ดโมงนะครับ นะครับเดินมาโซนนี้นะครับก็จะทะลุทะเลนะครับทะลุ ทะลุทะเลที่ที่ไม่มีป่าครับโซนนี้ก็จะเป็นป่า ทั้งหมด นะครับ เดินมาก็จะมาทะลุ ครับ สวยงามครับ นี่ครับตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นๆก็จะมีที่นั่งชมวิว ของนักท่องเที่ยวนะครับชมบรรยากาศ ทะเลตอนเย็นๆดูตะวัน รับขอบฟ้าที่นี่นะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศทะเลกว้าง นะครับ นี่ก็จะตอนเย็นก็จะ พี่น้องประชาชนก็จะมานั่งชม บรรยากาศที่นี่นะครับ นี่ครับมีที่นั่งชมบรรยากาศ ทะเล นะครับผม นี่ก็จะสังเกตเห็นว่ามี พี่น้องประชาชนมาเดินออกกำลังกายนะครับ ครับ นี่ครับเดินมาก็จะมาทะลุ นะครับมาทะลุโซน นะครับ มาทะลุโซนที่จะ ประตูทางเข้านะครับมีประตูทางเข้าออกทางเดียวนะครับ มีประตูทางเข้าออกทางเดียว นะครับก็จะมาทะลุตรงนี้ ครับ ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่จะไม่เห็นป่านะครับเนื่องจากว่าน้ำขึ้นครับ ถ้าน้ำลดลงไปก็จะเห็นปลา เห็นปลาเห็นปูนะครับ อันนี้ไม่เห็น ครับ โซนนี้ก็จะเป็นต้นเก่าที่ตายไปแล้ว นี่ก็จะเป็นสะพาน สะพานข้ามนะครับท้าทายนิดนึง นะครับ ทำเป็นสะพานข้ามเพื่อที่จะเดินไปทะลุฝั่งนู้นครับ ก็จะท้าทาย พอสมควรนะครับ นี่ครับสะพาน นี้ผมเดินน่าจะ ได้หลายกิโลนะครับเนี่ย โทษครับผมโทษครับตัวเล็ก
ป้าเราใกล้ถึงยัง ทำไมอ่ะ
นี่ครับเดินเข้ามาโซนนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นห้องน้ำไหมครับ โซนนี้ทำใหม่นะครับเมื่อก่อนไม่มีนะครับโซนนี้จะทำใหม่ นะครับตัวนี้ก็จะเป็น อ๋อตัวนี้เป็นที่ชม ระดับน้ำนะครับถ้าน้ำขึ้นมานี่ก็จะชม ชม ชมธรรมชาติ นะครับต่ำกว่าระดับน้ำตัวนี้ นะครับชมธรรมชาติได้ นะครับ นะครับนี่ครับเนี่ย ให้ชม ให้ชมธรรมชาติ ชมปูชมปลาชมกุ้ง นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณและก็สวัสดีครับ